สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นยังไม่สามารถที่จะระงับยับยั้งได้นะครับ ตัวเลขของผู้ป่วยผู้เสียชีวิต แล้วก็พื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นทุกที
ได้ดำเนินการของบประมาณสนับสนุน มีลาน มีโกดัง มีกิโล แล้วก็มีเครื่องกระจายปุ๋ยคอกนะครับ ก็ รู้สึกดีใจมากนะครับว่าทางกระทรวงเกษตรได้เห็นความสำคัญของภาคเกษตร ว่าเป็นรากฐานของประเทศที่แท้จริง
ขอทำลานแล้วก็สร้างกิโล นะครับ และสมาชิกทุกคนครับ พอรู้ว่าได้ลานเห็นลานเห็นกิโล เขาก็ดีใจต่อไปนี้ก็จะไม่มีการที่ว่าเป็นทุกข์ในเรื่องของราคา สุดท้ายนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะขอ ขอบคุณทางเกษตรอำเภอ ขอบคุณทางเกษตรจังหวัด และขอบคุณหน่วยงานกระทรวงเกษตรนะครับ ที่จัดสรรงบประมาณตรงนี้มาให้ กับกลุ่มแปลงใหญ่ทุกกลุ่ม รวมทั้งกลุ่มนี้ด้วย ผมขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาดูงานนะครับ งานก็ทำเป็นที่เสร็จแล้วนะครับลานมันแล้วก็ ตาชั่งพร้อมกิโลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานนะครับที่ ไล่ เศษนะครับไล่3งานนะครับ ตรงนี้ก็